อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ประชาชนอย่างพวกเราต้องติดตามกันก็คือเรื่องของการ ใช้งบประมาณในการซื้อเรือดำน้ำตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วแต่ก็อย่างที่บอกว่ารัฐบาลไปแล้วนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าวันนี้เวลาที่รัฐบาลทำอะไรหรือนโยบายอะไรนะครับที่มันมีข้อพิรุธข้อสงสัยข้ออะไรเราต้องท้วงติงและติติงเอาไว้ไม่ใช่วัวหายล้อมคอกเหตุผลเพราะอะไรครับรัฐบาลที่แล้วเห็นปะฮะไปแล้วนายกรัฐมนตรีไม่อยู่แล้วรัฐบาลนะครับยุบไปแล้วแต่ทิ้งนะครับภาระเอาไว้ทิ้งปัญหาเอาไว้ ที่จะต้องตามมาแก้แล้วเรื่องนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะได้ยังไงตามที่เราทราบก็คือเรื่องของ เรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่อง ที่รัฐบาลที่แล้วเป็นคนอนุมัติซื้อมาซึ่งแน่นอนครับว่านายกไปแล้วแต่คนที่รับผิดชอบนะครับก็คือ ทหารเรือนะครับทรเนี่ยกองทัพเรือเนี่ย เป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้และก็มีปัญหาอยู่ตอนนี้เพราะว่ายังหาเครื่องยนต์มาใส่ในเรือดำน้ำไม่ได้แน่นอนครับเรื่องนี้ก็ต้องหาทางออกก็ต้องรัฐบาลชุดนี้เมื่อเข้ามาก็ต้องมาแก้ปัญหาเพื่อจะหาทางออกว่าสุดท้ายแล้วจะยังไงและเห็นบอกว่าเฮ้ยวันนี้นะครับรู้สึกว่านะครับในสัญญาเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ทำไมเอ๊ะทางฝ่ายจีนประเทศจีนเนี่ยเป็นคนผิดสัญญาเองเงื่อนไขเอง แต่เราไม่สามารถที่จะ ขอเงินคืนได้เหรอ หรือว่ายังไงทำไมขอเงินคืนไม่ได้ในเมื่อทางประเทศจีนเขาเป็นคนผิดสัญญาเองนะเราไม่ได้เป็นคนผิดสัญญา แล้วเครื่องยนต์ตอนนี้ก็ไม่มีเครื่องก็เป็นปัญหาอยู่ที่วันนี้เราต้องติดตามและที่สำคัญนะครับตอนนี้มีข้อมูลข่าวออกมาอีกครับว่า มีการใช้งบประมาณเกือบ 9,000 ล้าน กับโครงการนี้นะครับจ่ายไปแล้วนะครับ 9,000 ล้านไม่เกี่ยวกับที่ซื้อ เรือดำน้ำไปแล้วนะเอ๊ะมันคืออะไรต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ออกมาไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวจริงหรือเปล่า จริงหรือไม่นะครับว่ากองทัพเรือเนี่ยใช้งบประมาณเกี่ยวกับเรือดำน้ำไปแล้วเกือบ 9,000 ล้านตามรายการนี้นะครับข้อมูลจากสำนักข่าวอิสราต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ข้อมูลมาจากสำนักข่าวอิสราแต่ฟังดูแล้วโอ้โห อยากให้ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันนะครับวันนี้มันคืองบประมาณมันคือภาษีของประชาชนที่เอาไปใช้จ่ายแน่นอนครับกระทรวงต่างๆที่เอางบประมาณไปใช้ต้องใช้ให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติและประชาชนไม่ใช่เอาไปละลายแม่น้ำหรือทำให้เกิดโครงการผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้อย่าบอกว่าเฮ้ยรัฐบาลนั้นทำไมไม่พูดรัฐบาลนี้ทำไมไม่พูดใครที่สามารถที่จะออกมาพูดออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาทวงถามออกมาตั้งคำถามออกมาเถอะครับอย่าให้วัวหายและล้อมคอก อย่างน้อยเป็นการตั้งคำถามเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เป็นการส่งสัญญาณไปว่าเฮ้ยมันมีพิรุธตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดเขาอาจจะไม่ได้เป็นงั้นก็ทำการแก้ไขกันไปแต่ดีกว่าที่จะบอกว่าเฮ้ยปล่อยให้ทำไปก่อนปล่อยให้ทำไปก่อนปล่อยให้ทำไปก่อนแล้วเกิดปัญหานะครับ อย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลมาแล้วก็ไปแต่ปัญหาที่ทิ้งเอาไว้มันคือปัญหาที่ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันรับผิดชอบนะครับ 1 และ 2เนี่ยท่าจอดเรือดำน้ำและอาคารสนับสนุนที่ท่าเรือแหลมเทียนฐานทัพเรือสัตหีบระยะที่ 1 กับอีก 1 โครงการเป็นระยะที่ 2 งบประมาณ900 ล้านบาทกับ950 ล้านบาทก็คือเป็นท่าจอดเทียบเรือดำน้ำเนี่ย2งบประมาณเนี่ย 1,850 ล้านแล้วคืองบประมาณแรกอะระยะแรกเนี่ยนะครับระยะที่1เนี่ย900ระยะที่2 950 ล้าน2อันนี้ 1,800 แล้วนะครับ3โครงการซ่อมบำรุงเรือดำน้ำเนี่ยอีก995 ล้านบาท ลงซ่อมนะครับ3คลังเก็บตอร์ปิโดและทุ่นระเบิดสนับสนุนเพราะเรือดำน้ำมีอาวุธที่เป็นเขี้ยวเล็บของเรือคืออาวุธปล่อยนำวิถีและตอร์ปิโดงบประมาณ130 ล้าน 5 อาคารทดสอบและคลังอาวุธปล่อยนำวิถีงบประมาณ138 ล้าน 6 และ 7 โครงการผลิตแผนที่เรือดำน้ำและระบบแสดงข้อมูลข่าวสารกองทาง อุทกศาสตร์เป็นโครงการเกี่ยวกับกระแสน้ำน้ำขึ้นน้ำลงและอื่นๆงบประมาณ 66.12 ล้านและนะงบประมาณ199 ล้านก็คือโครงการที่6เนี่ยนะครับงบประมาณ 66.12 ล้านโครงการที่7เนี่ยเป็น199 ล้าน 8 เรือลากจูนขนาดกลางมีเรือลากจูนขนาดกลางอีกนะครับ300นะครับ 66.50 ล้านบาท 9 อาคารพักข้าราชการกองทัพเรือดำน้ำอีก294 ล้านบาท 10 เรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกสนับสนุนเรือดำน้ำอีก 4,385 ล้านบาทและ 11 ระบบสื่อสารควบคุมบังคับการเรือดำน้ำ300 ล้านบาทรวมทั้งหมดเนี่ย11 รายการ11 รายการนะครับ 8,723.62 ล้านบาท ทั้งนี้ยังไม่รวมค่ามัดจำให้กับจีนไปแล้วอีก 7,000 ล้าน และยังมีค้างอีก 6,000 ล้านบาทก็คือให้จีนไปแล้ว 7,000 ล้านและยังอยู่ค้างอีกนะครับ 6,000 ล้านเนี่ย พอส่งมอบกันไม่ได้เพราะเครื่องยนต์ไม่ได้ตรงสเปคท่านรัฐมนตรีก็ล่มนะครับเรือดำน้ำจะไปเอาเรือฟรีเกตแทนในราคา 14,000 ล้านบาทโดยจะต้องไปจ่ายให้กับจีนอีกส่วนที่ยังไม่ได้จ่าย 6,000 ล้านบาท และเพิ่มอีก 1,000 ล้านบาทก็คือต้องไปจ่ายนะแทนที่ว่าจีนยังไม่ได้จ่ายเนี่ยค่าเรือดำน้ำเนี่ย 6,000 ล้านบาทนะรัฐมนตรีกลาโหมเคยถามกองทัพเรือว่ามีคำตอบไหมว่าเกือบ 9,000 ล้านบาทที่ลงไปเพื่อเตรียมรับเรือดำน้ำนั้นจมน้ำไปกับเรือดำน้ำแล้วใช่ไหมหรือเพลิดเพลินเพียง <coughs> แค่เขาตั้งแถวรอรับท่านแบบสมเกียรติก็พอใจ คำถามคือวันนี้ ในการเปลี่ยนเรือดำน้ำเป็นเรือฟริเกตต้องเพิ่มเงินนะครับจากที่ต้องจ่ายอีก 6,000 ล้านเนี่ยก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก 7,000 ล้านเพราะจ่ายไปแล้ว 7,000 ล้านถูกต้องไหมฮะถ้าจะเอาเรือลำนี้ เรือฟริเกตแต่คำถามคือมันไม่ได้หมดแค่นั้นเนี่ยเอาเรือฟริเกตมาแล้วนะครับที่ทำเอาไว้เนี่ยนะครับที่ทำเอาไว้เกี่ยวกับเรือดำน้ำเนี่ยที่ท่าจอดเรือหรือที่จอดเรือดำน้ำทั้งหมด 9,000 ล้านมันทำอะไรได้ไหม หายไปเลยหรือเปล่า แล้วทุกอย่างจบอย่าลืมนะครับเรือดำน้ำถ้าไม่เอาเครื่อง มัน ไม่มีเครื่องตอนนี้แต่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรือดำน้ำลงทุนไปแล้วเกือบ 9,000 ล้านบาทอันนี้คือข้อมูลจากสำนักข่าวอิสรานะถ้ามันเป็นจริงแสดงว่าวันนี้ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนเรือดำน้ำแล้วเราได้เรือฟริเกตหรือได้เรือรบกลับมา เชื่อมความสัมพันธ์แต่ปัญหาคือ 9,000 ล้านที่ลงไปแล้วเนี่ย มันคือศูนย์ไปเลยนะ มันคือละลายไปเลยนะ แล้วคืออะไรอ่ะอย่างกระทั่งบอกว่าถ้าจอดเทียบถ้าจอดเรือดำน้ำเนี่ยและอาคารสนับสนุนเนี่ยถ้าจอดเรือดำน้ำเอาไปจอดเรือ ฟริเกตได้ไหม โรงซ่อมบำรุงเรือดำน้ำอันนี้อาจจะปรับเปลี่ยนได้นะครับเป็นซ่อมเรือแต่ปกติแล้วไอ้ โรงซ่อมเรือฟริเกตหรือ โรงซ่อมเรือรถเนี่ยเรือรบเนี่ยกองทัพเรือก็มีอยู่แล้วด้วยแต่ที่สำคัญคือคลังตอร์ปิโดเนี่ยพวกทุ่นระเบิดพวกเนี้ยนะครับ โอ้โหแล้วไอ้เนี่ยโครงการอันเนี้ย ผลิตแผนที่เรือดำน้ำเนี่ย อันเนี้ยแน่ๆมันจะไปผลิตอย่างอื่นได้ไหม เห็นไหมฮะ โอ้โหต้องบอกก่อนเลยครับว่าวันนี้มันไม่ได้มีแค่นี้ไง ประชาชนต้องรู้เรื่องนี้ครับประชาชนต้องเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ติดตามเรื่องนี้ครับว่ามันไม่ใช่แค่วันนี้เฮ้ยเปลี่ยนจากเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องเนี่ยเป็นเรือรบฟรีเกตกับราคาเท่ากันเพิ่มขึ้นอีก10,000 ล้านแต่เราก็ได้เรือรบมานะ คำถามคือวันนี้ทางประเทศจีนผิดสัญญากับเราในเรื่องของเครื่องยนต์ไม่ใช่เหรอครับแทนที่เราจะได้เปรียบแต่วันนี้ เฮ้ยประเทศไทยกำลังเสียเปรียบนะ ต้องจ่ายเพิ่มอีก 1,000 ล้านแล้ว ทั้งหมดที่สร้างไว้เพื่อรองรับเรือดำน้ำนี่ล่ะอีก 9,000 เกือบ 9,000 ล้านเนี่ย มันคือหายไปเลยนะ มันไม่ใช่แค่ เรือดำน้ำไม่มีเครื่องนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นเรือรบไม่ใช่แล้วนะครับแบบนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วรัฐบาลชุดนี้จะทำยังไงแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับก็คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ย ได้นั่งเป็นประธานกรรมการทหารกรรมาธิการทหารตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องนี้อยู่และหาทางออกต้องบอกเลยครับว่าก็ต้องฝากนะว่าวันนี้การทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้ประเทศไทยเสียเปรียบจะให้ประเทศไทยเสียผลประโยชน์ทางออกของเรือดำน้ำประเทศไทยต้องไม่เสียเปรียบมหากาพย์เรือดำน้ำที่ยังหาทางออกที่เหมาะสมไม่ได้ นั้นเริ่มต้นเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2558 ในยุคครม.พลเอกประยุทธ์ที่มีการอนุมัติหลักการให้จัดการซื้อเรือดำน้ำ2ลำผ่านมาแล้ว 8 ปียังหาข้อสรุปที่ชัดเจนไม่ได้มันก็สะท้อนถึงความไม่จำเป็นของเรือดำน้ำในตัวของมันเองอยู่แล้ว จนเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2560 ครม.อนุมัติให้จัดซื้อเรือดำน้ำ จากจีนเนี่ยนะครับเรือดำน้ำจากจีนจำนวน 1 ลำวงเงิน 13,500 ล้านบาท โดยเป็นงบผูกพันตามแผนจะมีการจัดซื้อทั้งหมด 3 ลำรวม 36,000 ล้านบาทเป็นระยะเวลา 11 ปี โดยในวันที่ 14 พฤษภาคม 2560 กองทัพเรือได้ลงนามสัญญาจัดซื้อจัดจ้างแบบ G2G โดยในสัญญาระบุว่าเรือดำน้ำที่ไทยสั่งจะใช้เครื่องยนต์ดีเซล MTU 396 จากบริษัท มอเตอร์แอนด์ ของเยอรมนีเป็นตัวเดินเครื่องจ่ายไฟของเรือ โดยเรือดำน้ำลำแรกจะส่งมอบในปี 256 โดยผู้รับจ้างผลิตเรือดำน้ำคือบริษัท China Shipping จนกระทั่งวันที่ 1 เมษายน 2565 กองทัพเรือได้ออกมายอมรับว่าเรือดำน้ำลำแรกน่าจะไม่สามารถส่งมอบได้ทันในปี 2566 เนื่องจากเยอรมนีไม่สามารถส่งออกอาวุธให้จีนได้ตามคำสั่งที่สหภาพยุโรปได้ประกาศใช้ตั้งแต่ปี 2532 หลังเกิดเหตุสังหารหมู่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน จึงเกิดคำถามว่าก่อนทำสัญญากองทัพเรือไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนหรือว่าสหภาพยุโรปห้ามส่งอาวุธให้กับจีน จนวันที่ 13 ถึง 14 ธันวาคม 2565 จีนจึงเสนอให้ใช้เครื่องยนต์ CHD 620 ที่จีนพัฒนาและผลิตเองให้กองทัพเรือไทยแทน ถ้าหากกองทัพเรือยอมไทยจะเป็นประเทศแรกในโลกที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล CHD 620 ของจีนในเรือดำน้ำแม้แต่ประเทศจีนก็ยังไม่ได้ใช้เอง ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาทั้งปัญหาในการใช้งานและปัญหาการบำรุงรักษาจากเครื่องยนต์จีนใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ โครงการจัดหาเรือดำน้ำไม่ใช่แค่ซื้อเรือดำน้ำ 36,000 ล้านบาทแล้วจบนะครับ มันต้องมีค่าใช้จ่ายด้านยุทโธปกรณ์อื่นๆด้วย โดยมีงบประมาณรวมทั้งสิ้น 47,438 ล้านบาท แบ่งเป็นค่าเรือดำน้ำเนี่ย 36,000 ล้านบาท และค่ายุทโธปกรณ์อื่นๆอีก 11,438 ล้านบาท เรือยกพลขึ้นบก เรือหลวงช้าง 6,100 ล้านบาท ระบบอำนวยการเรือหลวงช้างอีก 1,000 ล้านบาท โรงซ่อมบำรุง 995 ล้านบาท ท่าจอดเรือและอาคารสนับสนุนระยะที่ 1 900 ล้านบาท ระยะที่ 2 950 ล้านบาท คลังตอร์ปิโดและทุ่นระเบิดสนับสนุนอีก 130 ล้านบาท อาคารทดสอบและคลังอาวุธปล่อยน้ำวิถีอีก 138 ล้านบาท แผนที่เรือดำน้ำและระบบแสดงข้อมูลข่าวสารทาง อุทกศาสตร์ระยะที่ 1 และระยะที่ 2 65.12 ล้านบาท เรือลากจูงขนาดกลางอีก 366.50 ล้านบาท อาคารพักข้าราชการอีก 294 ล้านบาท ระบบสื่อสารควบคุมบังคับบัญชาการเรือดำน้ำ300 ล้านบาท ซึ่งคงต้องตรวจสอบกันว่าอะไรที่มีการจัดซื้อจัดจ้างไปแล้วบ้าง เพราะนั่นคือมูลค่าความเสียหายที่จะเกิดขึ้น สรุปสถานการณ์ในตอนนี้ก็คือบริษัทไชน่าชิปปิ้งเนี่ยนะครับผิดสัญญากับกองทัพเรือ และประเทศไทยได้รับความเสียหายอย่างมาก ก็คือค่าเสียโอกาสจากระยะเวลา 8 ปีที่สูญเปล่า ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศที่จะสามารถอธิบายกับประชาชนได้ ซึ่งผมคิดว่าการใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ CHD 620 ของจีนไม่ใช่ทางออกที่ควรจะเลือก ทางออกที่ดีที่สุดก็คือการขอเงินที่ไทยจ่ายไปแล้ว 7,000 ล้านบาทคืน และอาจจะต้องพิจารณาในรายละเอียดสัญญาในส่วนของค่าปรับ เพื่อเจรจาเรียกร้อง การชดเชยความเสียหายที่สมเหตุสมผลด้วย แต่อย่างไรก็ตามหากมีความจำเป็นที่จะต้องรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็สามารถพิจารณาทีละ ที่จะงดเว้นค่าปรับตามสัญญาหรือชดเชยความเสียหายได้ แต่ควรต้องแถลงให้กับประชาชนในฐานะเจ้าของเงินภาษีให้รับทราบ แม้ว่าการทำสัญญาแบบ G2G ก็ได้รับการยกเว้นจากพรบจัดซื้อจัดจ้าง แต่อย่างไรก็ตาม ก็ควรต้องหาทางออกที่ประเทศได้รับการชดเชยในฐานะของผู้เสียหาย และถูกละเมิดสัญญาเอาไว้ในลำดับแรกก่อน ทางออกที่ 2 ก็คือ ไม่ขอเงิน 7,000 ล้านบาทคืน แต่ขอแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าอย่างอื่น ในมูลค่า 7,000 ล้านบาท เช่น แทนนะครับ เช่น ปุ๋ย แม่ปุ๋ย สารเคมีที่เกี่ยวข้องกับการกำจัดวัชพืช สารกำจัดแมลง หรือสารป้องกัน หรือกำจัดโรคพืชเป็นต้น คงต้องตรวจสอบในรายละเอียดของสัญญาว่าเงินที่ไทยจ่ายไปแล้ว 7,000 ล้านบาทนั้นจะขอคืนได้หรือไม่ และในรายละเอียดสัญญานั้นสามารถเรียกร้องค่าปรับและค่าชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไร ทางออกที่ 3 ก็พอจะเป็นไปได้ก็คือ การขอแลกเป็นยุทโธปกรณ์ประเภทอื่นที่กองทัพเรือมีความจำเป็น เช่น เรือตรวจการไกลฝั่ง เรือ OPV หรือเรือรบอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ หรือเรือฟริเกตที่สามารถต่อสู้ได้ทั้งทางอากาศผิวน้ำและใต้น้ำก็สามารถทำได้แต่ต้องเจรจาต่อรองโดยตระหนักว่าจีนเป็นผู้ผิดสัญญาและไทยเป็นผู้เสียหาย ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตแล้วต้องไปเพิ่ม เงินอีก 1,000 ถึง 3,500 ล้านบาท โดยอ้างสั้นๆว่าเรือฟริเกตราคาลำละ 17,000 ล้านบาท เรือดำน้ำลำละ 13,500 ล้านบาท เรา เราก็ต้องฟักเงินกระเป๋า จ่ายเพิ่มแบบนี้ไม่ยุติธรรมและไม่สมเหตุสมผล การเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตหรือเรือ OPV ผมเชื่อว่าเป็นทางออกที่สามารถพิจารณาได้แต่ควรต้องพิจารณาราคาความยุ่งยากในการ สำรองอะไรในการบำรุงรักษาและเงื่อนไขต่างๆที่สมเหตุสมผลร่วมด้วยเช่นการเจรจาให้มาต่อเรือที่ประเทศไทยแทนการซื้อแบบทั้งลำเพื่อสร้างการจ้างงานและการพัฒนา supply chain ของระบบอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศในประเทศไทยซึ่งผมเชื่อว่ากรมอู่ทหารเรือและอู่ต่อเรือในประเทศไทยมีศักยภาพที่จะต่อเรือฟริเกตได้อย่างบริษัทมาซันเป็นต้นซึ่งคงต้องหารือว่าแนวทางนี้จะมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดมีความสำคัญจะต้องพิจารณาถึงยุทธศาสตร์กองทัพเรือที่จะระบุเอาไว้ในสมุดปกขาวร่วมด้วยว่าการมีเรือรบหลายแบบซึ่งต้องสำรองอะไรในการบำรุงรักษา หลากหลายรุ่นจะขัดกับนโยบายของกองทัพหรือไม่ ดูสมุดปกขาวหน้าที่ 17 ข้อที่ 39 นะครับในวันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคม 256 นี้เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุม N402 สภาผู้แทนราษฎรทางคณะกรรมาธิการทหารได้เชิญผู้แทนจากกองทัพเรือมาชี้แจงในประเด็นเรือดำน้ำเพื่อให้ประชาชนและทุกภาคส่วนได้รับทราบสถานการณ์ที่ถูกต้องและตรงกัน และจะพยายามเสนอแนะแนวทางที่ยุติธรรมและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติให้ได้มากที่สุด ในกรณีที่สื่อสารมวลชนสนใจที่จะเข้าร่วมฟังการชี้แจงของกองทัพเรือสามารถประสานเข้ามาที่คณะกรรมการทหารได้ที่กลุ่มคณะกรรมการธิการทหารสำนักงานเลขาธิการ2สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรถนนสามเสนแขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกทม 10300 หรือโทร 02 242 5900 ต่อ 6391 ผมในฐานะกรรมาธิการยินดีให้สื่อสารมวลชนเข้าร่วมฟังและชี้แจงด้วยครับนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำที่คุณวิโรจน์เอามาโพสต์ไว้ว่าวันนี้ การที่จะพิจารณาเรื่องของเรือดำน้ำเนี่ยต้องพิจารณาให้รอบคอบและไม่ให้ประเทศชาติเสียผลประโยชน์อย่างที่บอกว่าวันนี้หลายๆคน คิดแต่ว่าเฮ้ยจ่ายไปแล้ว 7,000 ล้านบาทแต่หลายๆคนไม่รู้นะครับ ว่ามีงบประมาณอื่นๆอีกเท่าไหร่ นี่แหละครับคือสิ่งที่ประโยชน์นี่แหละครับคือประเด็นที่บอกว่าวันนี้รัฐบาลอยู่แล้วก็ไปแต่ปัญหาที่ทิ้งเอาไว้ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบเพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆที่คิดว่าเฮ้ย มันมีข้อแบบนี้แบบนี้แบบนี้มีข้อสงสัยแบบนี้แบบนี้ออกมาตั้งคำถามออกมาทักท้วงอย่าคิดว่าเขาเป็นการคัดค้านอย่าคิดว่าเขาเป็นการขวางครับเพราะคุณจะให้ รัฐบาลทิ้งภาระเอาไว้ให้พวกประชาชนอย่างพวกเราเหรอครับนี่นะครับคือเหตุผลนี่ครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่รัฐบาลที่แล้วทิ้งเอาไว้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง